ช่วงนี้สจคลายทุกข์ผมสจสายันสมโพธิสจเขต6อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ถนนเส้นนี้ถนนบ้านนาคลองกลางถึงหมู่บ้านขุนด่าน สภาพถนนเป็นแบบนี้ครับ แล้วทางนี้เดือดร้อนไหมครับ
เดือดร้อนมากครับเดือดร้อนจริงๆอยากชาวบ้านอยากได้ถนนลาดยาง ครับเพราะว่ามันเดือดร้อนมีแต่ฝุ่น
แล้วทางผู้ช่วยนี่เป็นไงครับ
ตากผ้ามาหลายสิบปีแล้วแดงทุกปีครับ เมื่อไหร่จะหมดฝุ่นไปสักทีครับ
แล้วผู้ใหญ่นาวเป็นไงครับ
ก็หน้าฝนก็ลำบากมากครับ อยากให้ช่วยหน่อย เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยชาวบ้าน เข้าออกเนี่ยลำบากมากๆครับ เวลามีคนเจ็บคนป่วยเนี่ยใช้เวลานานมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วอบตในพื้นที่เป็นไงครับ
ทาง หน้าแล้งก็เป็นฝุ่นครับ หน้าฝนก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ อยากให้ทางอบจนั้นมาช่วยหลายปีแล้วครับ
ช่วงนี้พบกับนายกครับ
ครับผมนายประยูรสมโภชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม้แก้ว ก็เป็นโครงการที่เป็นการประสานแผนร่วมกันระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกับองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งเป็นการประสานแผนร่วมกันมา แล้วก็มีโครงการที่เข้าบรรจุแผนเป็นจำนวนมาก พวกเราก็รอโครงการอยู่
สิ้นสุดการรอคอยครับ ผมได้ประชุมกันแล้ววันที่ 14 ภายใต้การนำของท่าน นายกสุนทรวิลาวัลย์ งบประมาณ 14 ล้าน9แสน กับระยะทาง 2.5 กิโลเมตร ระยะเวลานานไหมครับ
ก็ใช้ เวลาสำรวจ ออกแบบเขียนแบบประมาณ1 เดือนครับท่าน
แล้วทาง จัดซื้อจัดจ้าง
ใช้เป็นโครงการ e-bidding ใช้ระยะเวลาประมาณ 3 เดือนครับ ในการจัดซื้อจัดจ้างครับ
120 วันต่อจากนี้ ชาวบ้านจะได้ถนนลาดยาง เส้นใหม่เส้นนี้ ชาวบ้านมีทุกข์สจ คลายทุกข์ครับ